เราจะมาเสิร์ฟความมันให้สาวน้อยกับพี่บุญจันทร์กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เตรียมไฟค่ะ เตาถ่านนะคะ แดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมานึ่งกันนะคะ อีกสักพักนะคะ พอสุกแล้วเราก็จะนำไปให้สาวน้อยกับพี่บุญจันทร์นะคะ นี่นะคะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปให้สาวๆกินนะคะ มันสุกแล้วนะคะ เย็นพร้อมเสิร์ฟให้สาวๆแล้วนะคะ มาดูว่าสาวน้อยฟินหรือเปล่า อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอ้โห อร่อย สาวน้อยบอกว่า โอ้โห สาวน้อยบอกว่าอร่อยค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ส่งมันอร่อยอร่อยมาให้สาวน้อยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่แอฟและก็แม่วันนะคะ สาวน้อยได้กินมันอร่อยอร่อยนะคะนึ่งให้กินเรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะนึ่งสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ อ้าวสาวน้อย ฟินมาก อ้ามลูกอ้ามอ้ามโอ้ย สาวน้อยบอกอร่อยมากเลย นึ่งสุกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปแบ่งพี่บุญจันทร์บ้างนะคะ โอ้ยพี่บุญจันทร์งอนละ มาให้พี่บุญจันทร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะนึ่งให้กินวันละเล็กละน้อยนะคะ ไม่กล้าให้กินเยอะนะคะ พี่บุญจันทร์ ให้พี่บุญจันทร์กินบ้าง อ้าว อ้ำ อ้ำ เอาพี่บุญจันทร์กินไม่เป็นน่ะ อ๋อพี่บุญจันทร์กินไม่เป็น เอา กินเป็นไหม ดูดิ เอาบุญจันทร์กินไม่เป็นค่ะ อ้าวเสร็จสาวน้อยแหละทีนี้ <laughs> เสร็จสาวน้อยนะคะพี่บุญจันทร์กินมันเทศไม่เป็นนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปให้สาวน้อยกินคนเดียว ขอบพระคุณมันอร่อยอร่อยนะคะ อ้าว พี่บุญจันทร์บอกน้อยไปพี่บุญจันทร์ไม่ทานนะคะสาวน้อยบอกว่า น้อยไปสำหรับฉัน ฉันกินได้ทุกอย่างนะคะข้าวเหนียวฉันยิ่งชอบนะคะ โอ้โหฟินมากเลยสาวน้อยบอก แค่นี้จิบจิบนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ โอ้โหอร่อยนะคะอร่อยมากๆเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับมันเทศนะคะ